เจอกลุ่มเมฆอีกรอบแล้วค่ะ เจอกลุ่มเมฆอีกรอบแล้ว สวยงามไหมคะ กลุ่มเมฆ หนาหนา อากาศน่าจะโอเค เขาบอกว่า 27 องศา 27 องศาตอนนี้เช้ามืดที่เมืองไทยเรานะคะ เจอกลุ่มเมฆอีกกลุ่มแล้วค่ะ ลดระดับลงแล้วนะคะ ข้างล่างนี้น่าจะเป็น น้ำหรือเปล่า น่าจะเป็นแม่น้ำหรือเปล่า จะเป็นแม่น้ำหรือจะเป็นทะเลหรืออะไร ย่าก็ไม่รู้แต่ น่าจะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า แม่น้ำโขงไม่ใช่นะ น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ลดระดับลงแล้วล่ะค่ะ มันจะตื่นเต้นก็ตอนเครื่องบินขึ้นกับเครื่องบินลงนี่แหละ มันจะตื่นเต้นมันแบบมันจะลุ้นนะว่ามันจะ <laughs> มันเสียวสุดก็คือตอนนี้แหละ ตอนลงกับตอนขึ้นนี่แหละ จะรอดหรือไม่รอดก็ตอนลงกับตอนขึ้นนี่แหละ
Jag var nere sist var det VM Pattaya. Processen. Så var det VM för svenskar där för Nej, jag
ด้านล่างนั้นจะเป็น โอ้ย หวาดเสียวค่ะ <laughs> หวาดเสียวมากๆ เครื่องบินโยกเยกมากเลย
Cabin crew, prepare for landing.
โยกซ้ายโยกขวา <laughs> คุณย่าหัวใจ ตุ้มๆต่ำๆ น้ำเยอะจังเลยปีนี้ น้ำเป็นน้ำยัง เห็นน้ำเป็นแอ่งๆเป็น เหมือนกับ ทำนากุ้งนาอะไรกันหรือเปล่าแถวนี้ รู้สึกว่าน้ำจะเต็มเลย เริ่มลดระดับแล้วนะคะ สภาพบ้านเมืองของเราค่ะ สภาพเมืองไทยของเราจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ 4 นาทีค่ะ อีก 4 นาที มาลงเครื่องไปพร้อมกับคุณย่านะคะ เห็นถนนรถติดเลยค่ะ ไม่รู้ถนนสายอะไร อีก2 นาทีค่ะ เครื่องกำลังจะลงแล้วนะคะ ลงแล้วค่ะตอนนี้ เฮ้ย โอ้ ลงแล้วค่ะ เสียวสุดก็ตอนนี้แหละค่ะ โอ้ย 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 นะคะ โอเคค่ะ ก็ถือว่านิ่มพอสมควรนะคะ ปีกกลางขึ้นแล้วค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วค่ะ จะสั่นนิดนึงค่ะ แต่ก็ถือว่าลงได้นิ่มมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ถึงเมืองไทยแล้ว ถึงพื้นดินเรียบร้อยแล้วค่ะ นิ่มมากเลย ลงนิ่มมากเลยวันนี้ กัปตันเก่งมากเลยค่ะวันนี้ สะเทือนแค่นิดเดียวแล้วก็ ลาดอะ landing แบบ
ท่านผู้โดยสารคะการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่
เงียบมาก
จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณเตือนแจ้งรัดเข็มขัดดับ เมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่อง ท่านสามารถรับกระเป๋าได้ที่สายพานหมายเลข 8 สายพานหมายเลข 8 ค่ะ การบินไทยสายการบินสมาชิก Star Alliance ร่วมกับสายการบินสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์ กัปตันวีรวัฒน์และลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสต้อนรับท่านอีก ท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ
Ladies and gentlemen, we have now landed at Suvarnabhumi Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been turned off. Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury. Please check your belongings and travel documents before leaving the aircraft. You may claim your baggage from carousel number 8, carousel number 8.
Thai Airways International, a member of Star Alliance, together with Scandinavian Airlines. Captain Veerawat and the crew would like to thank you for flying with us, and we look forward to seeing you again. For more information about flight, please go to our website at thaiairways.com. สวัสดีค่ะ